ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี คนข้อหวยกันทุกคนเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่สอง ที่จะมาลงทั้งช่องเฮาเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เอา มาลงกันแบบง่ายๆแบบเบิ่งกันแบบ เป็นแนวทาง ไว้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรเฮาก็ยังบ่ทันนิ่ง แต่ว่าสูตรนี้คลิปที่ งวดที่ผ่านมา ทางช่องหมอลำเดชาน้อยก็ได้ลงให้พี่น้องเฮาได้ชมกันตาเลขเขาอยู่พี่น้องแต่ว่าผมก็จับคู่บ่แม่นพี่น้องยอมรับว่าผมจับคู่บ่ค่อยเข้าวินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวมาชมกันเลยเนาะครับเนาะ ว่ามันเข้ากันจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะ สูตรนี้ เป็นสูตร หลักสิบบน บวกสิบล่างเนาะพี่น้องเนาะบวกสิบล่างเดี๋ยวผม อ่าจะเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับนี่เด็กเด็กหกเนาะครับเนาะออกหกเก้า อ้าวออกหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ มาชมงวดต่อไปพี่น้อง ว่างวดต่อไปนี่มัน จะออกมาเป็นมุมใดเนาะพี่น้องเนาะ งวดหลักสิบบนก็คือหก บวกหลักสิบล่างคือหก บวกเป็นสิบสองพี่น้องสิบสองแล้วก็ เอา ท้ายล่างคือหลักหน่วยมา ตั้งพี่น้อง บวกกันเป็นสิบแปดเป็นยี่สิบ รวมแล้วเป็นยี่สิบ บวก สองคงที่ ได้สอง นำมาบวกหาคงที่ ถ้าเป็นหาคงที่นี่ก็ห้าหกเจ็ดเป็นเจ็ดพี่น้อง เป็นเจ็ด เจ็ด แล้วก็ตั้งโดยเจ็ดนับถอยหลังหนึ่งแต้มคือเลขหก เดินหน้าเป็นเลขแปดเป็นเลขเก้างวดสิมาเลขล่าง มีหกเจ็ดแปดเก้า นี่คือนี่คือสูตร สูตรตัวนี้เป็นสูตร ล่างสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะเดินยาวได้พี่น้องเดินมาหลายงวดแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสูตรใดอีก นี่อีกพี่น้อง ที่ของเฮาลงวันที่ยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมา นี่ก็เข้าคือกันพี่น้องเข้า สองตัวเลย หกเก้า สูตรนี้ผม ลงบันทึกไว้ วันที่ยี่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ หลักสิบล่างบวกหลักสิบล่าง เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้า ได้สิบแปด บวกสามคงที่ เป็นสิบเอ็ดดับหนึ่ง บวกสามคงที่ บวกสามคงที่เป็นเลขสี่พี่น้องสี่ ห้าหกเจ็ด อันนี้เฮารอเลยพี่น้อง อันนี้ผม ที่ผมลงให้พี่น้องในเบื้องนี่คือคือต่อจากงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องนี่เด้อผมเขียนไว้รอ เพราะว่างวดมันมันผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นนี่คืออีกสูตรหนึ่ง เอามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งส่วนว่าสูตรสามสิบประตูนี่ เขาเป็นตัวกลับเบิดเทิงล่างเทิงบนเลยพี่น้อง สามสิบประตู เขาเทิงบนเทิงล่างแต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเบิด สำหรับพี่น้อง ผู้มักสามสิบ ตัวนี้ คันคัดในนี่นี่ ผมว่ามันหลายตัวผมก็บ่คัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งสูตรต่อไปพี่น้อง นี่อีกสูตรหนึ่งพี่น้องที่ผมลงไปเมื่อวันที่ยี่สิบสอง สูตรนี้ ก็เข้าคือกันครับ เข้าเลขเก้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าเลขเก้า หกเก้าสูตรนี้เข้าที่เลขเก้าพี่น้อง สูตรนี้ใส่ สูตรนี้ใส่หลักหน่วยบนบวก สิบล่างหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนงวดบางหันคือเลขหนึ่ง ใส่ หลักสิบล่างสิบล่างบวกสิบล่างคือเลขหก ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก ได้ สิบสาม สาม สี่ ห้าหก เอารอ รอเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า ที่ผ่านมา ผม จับวินบอแม่นเลยพี่น้องเอ้ย ผมจับวินบอแม่น อ่า งวดที่ผ่านมา แต่ว่าเลขสูตรของเฮานี่แม่น แต่ว่าจับวินบ่แม่นอันนี้รอเนาะพี่น้องเนาะ สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกอ่ะเบิ่งสูตรต่อไปพี่น้อง
นี่ติ
สูตรนี้ ผมก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นเลขวิ่ง บ่ปักหลัก เพราะว่าสูตรนี้ไปได้เทิงล่างเทิงบนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมจับวินนี่จับคู่นี่ บ่แม่นเลยพี่น้องเพราะว่าผมไปถิ่มเลขหก งวดว่างหันผมไปถิ่มเลขหก นี่ครับพี่น้อง เจ็ด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เนาะพี่น้องเนาะ สี่ เอ็กซ์ นี่ครับอ่ะ สูตรเลขวิ่ง บ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ใส่หลักสิบบน บวกสิบบนพี่น้อง สิบบนบวกสิบบน เดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สิบบนบวกสิบบน หกบวกหก ก็จะได้สอง บวกหนึ่ง ได้สาม บวก สามคงที่ สามบวกสามคงที่ ก็จะได้ หก ก็จะได้หก ก็จะได้หกหก เจ็ด ได้หกอ้าวเขียนหกมานี่ นับถอยหลังหนึ่งแต้มพี่น้อง คือเลขห้า แล้วก็ เลข เจ็ด นี่ตัวนี้ผมเขียนว่ารอเด้อครับนี่พี่น้อง ตัวนี้ผมเขียนว่ารอเด้อครับรอ แต่มันก็ออก ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือหก เก้ามันไปลางเด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วงวดสีมาเลขวิ่ง เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งประจำช่องของเรา ห้าหกเจ็ด นี่พี่น้องห้าหกเจ็ด บ่ปักหลักว่าเป็นเลขบนหรือเลขล่าง ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ห้าหกเจ็ด บ่ปักหลักว่าไปบนหรือไปล่าง ในสามตัวในสามตัวนี้ถ้าคาดเอา แค่ตัวนี้นี่ ถ้าเอาเอาตามแบบที่ที่ผ่านมานี่พี่น้องเลขหกตัดออกไป เลขวิ่งห้าวิ่งเจ็ด บอปักหลักงวดสิมา ไม่รู้ว่าห้าจะไปบนหรือเจ็ดจะไปบนไม่รู้ว่า ตัวไหนจะเข้านะครับพี่น้องครับ เพราะตามที่ผ่านมาเลขวิ่ง คู่นี้ยังไม่หลุดนะครับ ไม่ล่างก็บน เนาะพี่น้องเนาะบ่ไปล่างก็ไปบนละ แต่ว่าเลข บนนี่เพิ่นออก สองหกหนึ่ง งวดที่ผ่านมาบ่เข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไปเข้าบ่บ่เข้าบนแต่ว่าไปเข้าล่าง ฉะนั้นแล้วคลิปนี้ เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะจับคู่ชนเลยพี่น้องผมจะเอาสูตรพวกนี้ละมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง ของงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่เขามารับชม จงมีความสุขนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อคู่คู่คู่คนสวัสดีครับ